สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวกีฬาค่ำ NBT ค่ำนี้อยู่กับตูนกีตาร์ครับและก่อนจะไปที่ฟุตบอลต่างประเทศเรามาถึงงานใหญ่ในประเทศกันก่อนนะฮะต้องเริ่มด้วยข่าวนี้เลยครับคุณณรงค์พลประภานิรินทร์นะครับผู้ตรวจการธนาคารและรักษาการรองกรรมการผู้จัดการกลุ่มงานตลาดของธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับวันนี้ไปเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน
ค่ะ
GH Bank Taekwondo ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 67 ในประเภทภูมิเซ่หรือท่ารำโดยมีคุณธนทิตรักตบุตรเลขาธิการสมาคมกีฬาเทควันโดพร้อมด้วยลีนายอนครับผู้ฝึกสอนเทควันโดภูมิเซ่เข้าร่วมงานที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะครับรายการนี้แข่งขัน 18-20 ตุลาคมกว่า 900 อีเวนต์นักกีฬา 620 คนทีเดียวเรียกว่ามากสุดในประวัติศาสตร์เทควันโดและอนาคตเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มมากขึ้นขยายวันขึ้นและทำให้สนามใหญ่กว่านี้อีกนะครับเพราะว่าภูมิเซ่ปัจจุบันได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่ทางสมาคมเองเนี่ยจะมีฐานนักกีฬาเป็น choice เป็นตัวเลือกในการสร้างความสำเร็จต่อไปครับ
ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าในปีนี้ครับการแข่งขันภูมิเซ่ชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ยเรามี 900 อีเวนต์นะครับซึ่งเป็นการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยประเภทภูมิเซ่ที่มีอีเวนต์มากที่สุดในประวัติศาสตร์เทควันโดนะครับมีนักกีฬาเข้าร่วมมากกว่า 600 คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะบอกว่าในปีต่อๆไปเนี่ย น่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ก็อาจจะต้องเพิ่มขยายวันไปมากกว่านี้หรือจะต้องเปลี่ยนเป็นสนามที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับก็กระแสตอบรับกีฬาเทควันโดเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับโดยประเภทภูมิเซ่ก็มีนักกีฬาให้ความสนใจมาเล่นกีฬาชนิดนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันครับ
ส่วนการแข่งขันภูมิเซ่ฟรีสไตล์คู่ผสมรุ่นไม่เกิน 11 ปีเนี่ยมีนักกีฬาเข้าร่วม 19 คู่นะครับและปรากฏว่าคู่ของกัญญวีคำสะอาดกับปณทัศน์สุขปินทะเจ้าของเหรียญทองแดงปี 2023 จากพงพิทักษ์มาเชียลอาร์ตชลบุรีทีม A โชว์ฟอร์มสวยงามแข็งแรงผิดพลาดน้อยที่สุดครับแล้วก็ทำคะแนนสูงถึง 7.266 คะแนนได้เหรียญทองไปครองได้สำเร็จครับเหรียญเงินเป็นคู่ของปุญญิสาธนิกุลกิจเนตรกับจิรณัฐเบนไซปาจากปิยวัฒน์เทควันโด A นะครับมี 7.100 คะแนนแล้วก็เหรียญทองแดงเป็นคู่ของจิรัชยาแสนโทกับวุฒิพงษ์มาศรังสฤษดิ์นะครับแล้วก็คู่อีกคู่หนึ่งก็คือภัทรวดีศรีอาวุธกับฮิรันศิรามั่นคงพรไพบูลย์สองคู่นี้ได้ 7.099 คะแนนเท่ากันครับ
ก็เป็นชนิดกีฬาที่น่าจะดูเพลินนะคะเพราะว่าเป็นท่าร่ายรำด้วยนะคะไม่ได้ต่อสู้นะคะ
ฮะ สวยงาม